สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ British Open 2023 รอบคัดเลือกวันที่ 28 กันยายน 2566 ณ เดอะเซ็นทัวร์เมืองเชลเทนแฮม ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2022 ไรอันเดย์เอาชนะมาร์คอัลเลน 10-7 เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด 147 แต้ม มาร์คเซลบี้ เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล โดยแต่ละรอบจะเป็นการจับสลากประกบคู่แข่งขัน แพ้ตกรอบ ผลแข่งขันรอบ 32 คนใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม วันที่ 28 กันยายน 2566 สกอตต์โดนัลสัน เอาชนะล็อบบี้วิลเลียมส์ 4-1 เฟรม สกอตต์โดนัลสันผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างทอมฟอร์ดกับจิมมี่โรเบสัน เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะไอพิซิงชาดา 4-1 เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างสีเจียฮุยกับมาร์คเซลบี้ เซลโกตงเอาชนะซันเดอร์สันแลม 4-1 เฟรม เซลโกตงผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะไคเลนวินสัน 4-1 เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับเหอกัวเฉียง มาร์คเซลบี้เอาชนะสีเจียฮุย 4-1 เฟรม มาร์คเซลบี้ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต ทอมฟอร์ดเอาชนะจิมมี่โรเบสัน 4-0 เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับสกอตต์โดนัลสัน ฟานเซงอี้เอาชนะลอตรอเออร์ 4-1 เฟรม ฟานเซงอี้ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับมาไห่หลง แจ็คลิซอสกี้เอาชนะแมทธิวเซลต์ 4-2 เฟรม แจ็คลิซอสกี้ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับเฟอร์กันโอเบียน รอบ 16 คนใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม ฮอสเซนวาฟาอีเอาชนะแกรมดอท 4-2 เฟรม ฮอสเซนวาฟาอีผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างบาร์รี่ฮอว์กินส์กับเหอกัวเฉียง มาร์คเจวิลเลียมส์เอาชนะดิงจุนฮุย 4-2 เฟรม มาร์คเจวิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างฟางเซนอี้กับมาไห่หลง เซียวโกตงเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ 4-2 เฟรม เซียวโกตงผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับทอมฟอร์ด ทอมฟอร์ดเอาชนะสกอตต์โดนัลสัน 4-1 เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับเซียวกัวตง เหอกัวเฉียงเอาชนะบาร์รี่ฮอว์กินส์ 4-3 เฟรม เหอกัวเฉียงผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับฮอสเซนวาฟาอี ฟางแซงอี้เอาชนะมาไหหลง 4-1 เฟรม ฟางแซงอี้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับมาร์คเจวิลเลียมส์ มาร์คเซลบี้เอาชนะเดวิดกิลเบิร์ต 4-3 เฟรม มาร์คเซลบี้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างเฟอร์กันโอเบียนกับแจ็คลิซอสกี้ แจ็คลิซอสกี้เอาชนะเฟอร์กันโอเบียน 4-2 เฟรม แจ็คลิซอสกี้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับมาร์คเซลบี้ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด เดนเนเวลส์แทงไว้ 136 แต้ม ในนัดที่เอาชนะจอร์แดนบาว 4-3 เฟรม รอบ 128 คน ผู้ที่ตกรอบ 32 คนมีเงินรางวัล 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 210,000 บาท ผู้ผ่านเข้ารอบ 16 คนมีเงินรางวัล 7,000 ปอนด์หรือประมาณ 294,000 บาท ส่วนผู้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศมีเงินรางวัล 12,000 ปอนด์หรือประมาณ 504,000 บาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ